Action.
สวัสดีครับ ผู้ชม Facebook นิตยสารแพรวนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ผมโจปารันนะครับจากนิตยสารแพรววันนี้เราอยู่ที่กองแฟชั่นของแพรวตามสัญญาครับวันนี้เราจะไปคุยกับคิมเบอร์รี่ซึ่งอยู่ข้างในกันเราไปดูไลฟ์สดพร้อมกันเลยครับ มาคิมเบอร์รี่รออยู่ครับ ก่อนจะไปคุยกับคิมเบอร์รี่กันเราไปดูก่อนว่าวันนี้เขาถ่ายแฟชั่นเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไหว
ผมเปลี่ยนเสื้อแป๊บ
ตอนนี้ใครมีคำถามถึงคิมเบอร์รี่นะครับส่งเข้ามาสดๆได้ตอนนี้คิมเบอร์รี่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาพร้อมๆกันนะครับ
อยากถามได้ต้องอย่างนี้ต้องมีอย่างนี้ด้วยนะ
ส่งคำถามเข้ามาเลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปคุยกับไซส์ส่งแพรวกันก่อนนะครับระหว่างรอคิมเบอร์รี่วันนี้เราถ่ายแฟชั่นกันยังไงครับปอน
ฮัลโหล ปอนนะคะ ปอนพาริต้าครับผมนี่ก็ on set อยู่ค่ะ กับปกน้ำคิมเบอรี่นะคะ เสื้อผ้าทั้งหมดเป็นของ Dior Collection ใหม่ครับ Spring Summer สองพันสิบเจ็ด ครับผม ซึ่งแบบ ดีไซเนอร์ใหม่ด้วย แล้วก็เสื้อผ้าก็แบบ create ใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งขอบอกว่ามันสวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว ที่เป็นโครงแบบเหมือนแบบได้ inspiration มาจากฟันดาบรวมถึงตัวที่มันเป็น มีลายปักเยอะๆด้วยเหมือนกันเลยนะกระเป๋าคอลเลคชันใหม่ก็น่ารักมากอยู่บอกให้ดูหน่อยสิเร็วๆๆตัวจะดานั้นอันนี้อันนี้คือดีอันนี้คือดี เดี๋ยวติดเครื่องประดับมาให้ด้วยนะพี่สา มันใบนี้ใบนี้ใบนี้คือแซ่บมาก กำลังจะเข้าที่ช็อปแล้วนี่มันสามารถถือเป็นอย่างนี้ได้แล้วแล้วก็คือเอาเอาตัวเขาเรียกว่าไงนะคะเอาตัวใส่ cross body เนี่ยออกก็คือเป็นอย่างนี้ เก๋มากใบนี้ สรุปว่านางเอกตัวจริงมาแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับเราไปคุยกับคิมเบอร์รี่ด้วยกันไหมครับสวัสดีครับคิ
ขโมยกระเป๋า
ม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับคิมพร้อมกันนะครับไป นั่งเลยครับ ตรงนี้เลยครับ คิมทักทายแฟนๆแพรกับแฟนคลับหน่อย
สวัสดีค่ะ แฟนๆของแพรวนะคะ แล้วก็แฟนคลับ
เสียงดังนิดนึงนะ
ได้ยินไหมคะ
<laughs> วันนี้ถ่ายแฟชั่นเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดที่สี่แล้วค่ะ ชุดที่สี่แล้ว เราถ่ายทั้งหมดแปดชุดค่ะวันนี้
อืมสวยเหมือนเดิม
สวย
สวยเหมือนเดิม
สวยแสงสวยค่ะ ถ่ายสวย พี่บอยก็จัดเสื้อผ้าสวยค่ะ
วันนี้จะมาคุยกับคิมหลายเรื่องอันดับแรกฮะตอนนี้ละครที่กำลังมาเนี่ยพระเอกเขาชื่อหมากปริญนะ
อ๋อ
คลื่นชีวิต
คลื่นชีวิตคืนนี้คืนนี้
ได้ดูไหมได้ดูไหม
ดูค่ะ ดูตั้งแต่วันแรกเลยอะค่ะ
อืมอืม
ชอบชอบมาก
พระเอกของเรื่องเขาหล่อไหมฮะ
ก็ต้องหล่ออยู่แล้วเป็นพระเอก
วันนี้เขาจะมีฉากที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยคือหมากกับยาย่าเขาจะ love scene กันหนักมากนะมีคอมเมนต์อะไรถึงเพื่อนทั้งสองคนหน่อยไหมอ๋ออาจเป็นเพื่อนแค่คนเดียวหน่อยไหมอืม
ค่ะ ก็เมื่อคืนก็เจอย่านะคะ เขาบอกว่าชอบมากเลย ละครแบบสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่เล่นดีมากอะไรอย่างเงี้ยบอกว่านี่ถ้าเป็นคนอื่นจะโกรธไหม
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
ย่าบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นต้องโกรธมากแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิมบอกว่าไง
ก็แบบเออพูดเล่นกันนะคะอืมก็ก็ดีที่เป็นเพื่อนเรา
ถ้าถ้าเป็นคนอื่นจะ
ก็ไปแล้วก็เล่นอะไรก็ทำงานทำงานทำงานนะคะก็วันนี้จะเป็นวันที่ทั้งพี่หมากแล้วก็ย่าจะค่อนข้างดุเดือดมาก จะมี love scene เยอะมาก ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกเลยคือแบบเขาบอกว่าวันนี้จะแซ่บมาก
อืม อืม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 
อืม
นอกจากวันนี้จะแซบแล้วละครของคิมเองก็กำลังจะมาอยากให้เล่าหน่อยนี้
ค่ะ
teaser ออกมาแล้วคือบ่วงหงส์นะมีแฟนๆคลับใน Facebook ของแพรและแฟนคิมเนี่ยส่งใน
ค่ะ
Facebook เยอะมากอยากให้เล่าหน่อยมันตื่นเต้นไหมจะใกล้ on แล้ว เพราะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
เข้าใจว่าพอหมากไปปุ๊บคิมจะมาแทนเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็ต่อเลยค่ะ ต่อคลื่นชีวิตเลยวันที่ สิบสี่ มีนาค่ะ เราจะได้ชมกันแล้ว ก็ตื่นเต้นค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
เล่าหน่อย
เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นนางแบบค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบที่แบบวีนเหวี่ยงอีก ก็ก็กลัวแอบกลัวเหมือนกันว่าคนจะแบบเบื่อภาพนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงพลิกของตัวละครนะคะ ซึ่งเขาก็จะตกอับ ซึ่งคิมเชื่อว่าไม่มีใครได้ดูตอนที่แบบคิมเคยเล่น character ที่แบบตกอับมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 แล้วอีกคนหนึ่งมีแฟนคำถามอย่างเช่นคุณนภัสสรลาฝอยจากเนี่ยโพสต์มาว่าแล้วโปรเจกต์จบของคิมนะฮะจะได้ดูตอนไหน
จะได้ดูตอนไหน อ่ายังประมาณน่าจะอีกประมาณเดือนสองเดือนได้ดูค่ะ ประมาณเดือนหน้าเนี่ยค่ะน่าจะได้ชมกันแล้วสิ้นเดือน
อืม ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เห็นงานของคิมเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ถ่ายคมแฝกอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ถ่ายเรื่องคมแฝกอยู่ค่ะ
เจ็ดวันช่วงนี้งานแน่นขนาดไหนคิม
ก็เรื่อยๆค่ะ ก็มีถ่ายแบบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ก็ถ่ายละครสามวันนะคะ แล้วก็
โทษที
ก็ทำงานแล้วก็เรียนควบคู่ไปด้วยค่ะ
แนวนอนปะ
ได้พักบ้างไหมอะครับ
ได้พักได้พักมากขึ้นค่ะ อย่างก่อนหน้านี้ตอนที่ถ่ายเรื่องบ่วงหงส์สองเรื่อง เลยก็คือแบบเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่ว่าตอนนี้พอมีเรื่องนี้ก็เบาลงมานิดนึง
อืมตอนนี้เห็นอุปกรณ์หนึ่งที่มักจะอยู่ใกล้คิมเบอร์ลี่เสมอคือกล้องถ่ายรูป
ใช่
กำลังบ้าเห่อเลยไหมมีคนเขาแซวว่าบ้าเห่อในไอจีด้วยคนนึง
<laughs> ก็เพิ่งเริ่มค่ะยังไม่ได้แบบเก่งมากขนาดนั้นแต่ว่าก็จะหลอกล่อให้เพื่อนๆมาถ่ายเป็นนางแบบให้เป็นนายแบบให้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะถ่ายอาหารถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบกำลังเห่อกล้องอยู่ถ่ายสวย
ที่ผ่านมาใครตกเป็นเหยื่อนายแบบนางแบบให้เราแล้วมั้ง
ก็หลายคนนะคะ หลายคนคนที่เราเล่นละครอยู่ด้วยก็ก็มีแบบเกือบหมดทุกคนแล้วอะ <laughs> แล้วก็ยาย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
feedback เป็นไง
หลังจากนั้นย่าก็ ทำตามไปซื้อกล้องมาค่ะเลียนแบบเวอร์
อืม อ่านี่นี่โกรธเพื่อนแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ตอนนี้นะก็บ้าเหอะกล้องเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็ก็แบบสู้กันอยู่ค่ะว่าใครแบบถ่ายสวยกว่ากันเลย
อืมล่าสุดคีมี photobook แรกเป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีแผนวางแผนจะถ่ายใครเป็น photobook ไหมเราเป็นช่างภาพมาเนี่ยอยากถ่ายใคร
อยากถ่ายใคร จริงๆก็ก็อยากถ่ายทุกคนที่ร่วมงานกันนะคะก็แบบเก็บแบบทีมงานก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บรูปทุกคนค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกทีนึงว่าจะทำ photobook เกี่ยวกับอะไรแต่ว่าคือหลักๆเนี่ยน่าจะเป็น plan ของพี่หมากก่อนเพราะว่าเขาคิดมาก่อนอยู่แล้วว่าจะทำแบบตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ของคิมคือยังไม่ได้มี plan อะไรขนาดนั้นค่ะคิมกำลังแบบสะสมรูปอยู่
ครับ ประสบการณ์
ใช่แล้วก็ประสบการณ์ว่าแบบถ่ายยังไงถึงจะสวยเพราะเราเพิ่งเริ่มเริ่มค่ะ
อืมสิ่งหนึ่งที่พี่คิมเคยบอกแพรวอะครับแล้วก็รู้มาคือว่าเป็นเป็นสาวหวานที่ชอบดอกไม้มากยาย่าเคยเล่าให้เราฟังว่าในกลุ่มเนี่ยคิมเบอรี่เนี่ยนางหวานสุด
จริงๆก็หวานแบบคนละแบบ หวานกันคนละแบบค่ะของคิมเนี่ยจะหวานตรงที่อาจจะ ชอบจัดดอกไม้
อืม
ชอบดอกไม้เพราะว่า รู้สึกว่ามันทำให้เราผ่อนคลายเราฟังเพลงไปด้วยเราจัดดอกไม้ไปด้วยแล้วพอเสร็จปุ๊บก็มาวางไว้ในบ้านมันสดชื่นมากค่ะอยากจะตื่นขึ้นมาแบบดมดอกไม้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันทำให้เรามีความสุขเราเพิ่งค้นเจอเนี่ยแหละค่ะเมื่อประมาณแบบสองสามปีว่าเราชอบดอกไม้
อืม
ก็เริ่มแบบเรียนบ้างจากพี่เฟียส
ครับผมระหว่างจัดดอกไม้กับมีคนให้ดอกไม้ชอบอะไรมากกว่ากัน
<laughs> ก็ได้ทั้งสองอย่างค่ะให้ก็ได้ค่ะให้ได้เรื่อยๆเลยค่ะดอกไม้ ชอบหมดเลย
มีสายสืบรายงานว่าตอนนี้คิมเบอรี่ตอนนี้มีแขกรับเชิญอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมใครครับเนี่ย
โจ้
คุยได้ไหม
เจ้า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 
เรียกทีมเร็ว ไปเร็ว
ไอ้ตูดเอ้ย ไปไหน ไปไหนโอ้ย
เอาล่ะคุยกันต่อ
อันนี้เพื่อนพิมพ์ค่ะ
เนี่ย มีคนถามอีกแล้วเนี่ยเยอะมากรู้เมื่อไหร่จะดูได้ดู โปรเจกต์ จบของเราเนอะนี่แต่ว่ามีแฟนๆติดตามข่าวเยอะมากเลยครับ
อ๋อ แต่ก็ น่าจะได้ชมกันนะคะแต่ว่าอย่าไปตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบ เราทั้งกำกับเอง ทำทุกอย่างเองเขียนบทเอง คือทุกอย่างเลยจริงๆค่ะแล้วก็แสดงเองด้วยเพราะฉะนั้นมันจะแบบค่อนข้างยากมากแล้วก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
คุณคุณไมนอส เอ็ม ไอ เอ็น โอ ซี ครับถามมาว่าคิมมี่มีละครอีกไหมคะนอกจากบ่วงโขงกับคมแฝกในช่วงนี้
ยังค่ะให้รอลุ้นไปก่อนค่ะ
อืมอืมแล้วช่วงนี้ฮะคุยกับแพรวล่าสุดเนี่ยคิมบอกว่าคิมทำชอบทำอาหารมากเมนูล่าสุดคือ egg Benedict ที่ทำให้หมากกินได้
โอ้โหนี่นานมากเลยนะ
อยากรู้ว่าหลังจาก egg Benedict ที่ทำให้หมากแล้วฝีมือวันนี้เป็นยังไงพัฒนาขึ้นไหม
จริงๆก็ พัฒนาไหมพัฒนาตรงที่เราเริ่มทำอาหารคลีนขึ้นคือหมายถึงว่า เริ่มดูแบบเริ่มจากที่กาละแมเลยค่ะคือเห็นว่าเขาแบบลงอาหารคลีนกินผักกินแบบ อะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายตัวเองแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเราควรจะดูแลตัวเองบ้างด้วยการแบบทำอาหารที่แบบคลีนจริงๆเพราะเราจะรู้ว่าเราแบบผสมอะไรเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำทำกินก็ทำให้ทุกคนทานหมดเลยค่ะ
อืมอืมล่าสุดที่ทำให้หมากกินคือเมนูไหนฮะ
เมนูไหนหรอ ล่าสุดเป็นสเต็กสเต็กทูน่าค่ะอืม
feedback ดีไหมครับ หรือความจริงแล้วห้ามตอบว่าไม่ดี ฝั่งนั้นน่ะ
ไม่ตอบไม่ดีไม่ได้
อ่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าอร่อยอะค่ะ ท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามแต่ว่าเจนนี่ก็กินพี่สาวคิมอะค่ะก็กินก็นางก็บอกโอเคใช้ได
อืม้อืมอืมอืม สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคิมเบอร์ลี่ในปีสองปีนี้คือเธอรูปร่างดีขึ้นเยอะมากสวยหุ่นดีเชื่อว่ามีคนถามเยอะว่าดูแลร่างกายยังไง
มันก็ บวมๆยุบๆอย่างเงี้ย <laughs> ก็ดูแลตัวเองไงคือออกกำลังกายอะค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น
อืม
แล้วก็เริ่มกินขนมน้อยลงค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าแบบหยุดกินทุกอย่างเลยนะคะเราจะไม่แบบสตาร์ฟตัวเองอย่างนั้นเราก็ยังกินอยู่เพราะว่า อย่างที่ถ้าทุกคนรู้จักคิมเบอร์รี่ก็คือจะกิน จะเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารมากจะเป็นคนที่ love food มากค่ะเพราะฉะนั้นจะค่อยๆลดจะไม่ได้แบบหักโหม
อืม อืม
ขนาดนั้น
ความสุขที่สุดในวันนี้ของคิมคือเรื่องอะไร
ความสุขที่สุดของคิมอะคะก็ ได้ทำงานที่ตัวเองรักค่ะ แล้วก็ได้ได้อยู่กับครอบครัว คนรอบข้างเป็นคนดีหมดเลยค่ะ ก็ก็มีความสุขแล้วก็
อืม
แล้วก็ทุกคนแบบดีกับเรา ทุกคนแบบหวังดีกับเรา
น้องไม่สวยแต่จนว่ะบอกว่าน้องคิมน่ารักมากชื่อเขาโหดมากเลยนะ Facebook
<laughs> ขอบคุณนะคะ
มีน้องคนนึงบอกว่าขอคำถามสั้นๆครับว่าคมแฝกถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้องอลิชา
คมคมแฝกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
อือหืออือหือ
อีกน้องค่ะ
อีกนานนะแต่ถ้าใครคิดถึงให้ตามไปดูใน ไอ จี ของคิมเบอร์รี่ได้เรื่อยๆอืมอืมก่อนจะปล่อยให้คิมไปถ่ายแฟชั่นเนี่ยครับมีคำถามหนึ่งคือว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยมีคู่รักคู่หนึ่งเขาหวานกันมากเลยเหมือนจะชื่อหมากปริญกับคิมมี่คิมเบอร์รี่ใน
ใช่ ดูได้ค่ะ
ไอ จี เนาะแล้วมีรูปหนึ่งหมากก็โพสต์ประมาณว่าแบบว่าอะไรนะรู้ไหมว่าเป็นภาพคู่แล้วว่ารู้ไหมมันดียังไงรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด แล้ว
อันนี้คือวันวาเลนไทน์เหรอ
ก่อนก่อนวาเลนไทน์
อ๋อก่อนวาเลนไทน์
เออเขาโพสต์หวานมากแล้วก็เลยต้องมาถามคิมว่าเขาโพสต์แบบนี้เลยอยากให้ตอบแบบว่ารู้ไหมว่ามันดียังไงรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
ไม่บอกหรอก ค่ะรู้กันสองคนพอ
สุดท้ายฝากพูดถึง Facebook แฟนๆ Facebook แพรวกับแฟนๆตัวเองที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะก็สามารถติดตามปกหนังสือของคิมได้นะคะ ประมาณเดือน
สิบเมษายน
สิบเมษายนนะคะ หน้าร้อนพอดีค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคะ แล้วก็สวยไม่แพ้กับเล่มอื่นที่ถ่ายมาเลยค่ะของแพรวก็ฝากด้วยนะคะ สิบเมษายนค่ะ
รักเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิมค่ะ
เจอกันกันกับคิมเบอร์รี่ในเซฟแฟชั่นเซ็ตนะครับ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใช่รัว เนี่ย
ขอบคุณมากครับคิม แฟชั่นในเพื่อนเลย
จริงเหรอ
ถ่ายถ่ายต่อแล้วนะคะ มาพี่ตวง